ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สิบห้า ของเดือนหน้าเป็นอย่างไร นะคะ ชาวราศีธนู การงาน ธุรกิจ การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ ของชาวราศีธนู ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า ของเดือนหน้าเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีธนู นะคะ คุณเป็นคนที่มีความกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไวนะคะ สติปัญญาดีซื่อสัตย์นะคะ แต่แต่อย่าใจร้อนเกินไปนะคะ ชาวราศีธนูจะทำงานหรือทำธุรกิจอะไรก็ตาม ให้คิดพิจารณาไตร่ตรองให้ดีนะคะ ไตร่ตรองให้ดีคิดพิจารณาให้ดีทบทวนให้ดีนะคะ ใช้เวลาใช้เวลาในการที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างนะคะ คุณต้องหาเวลาหาเวลาเพื่อคิดพิจารณาทบทวนเรื่องราวต่างๆ เพื่อตัดสินใจเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือธุรกิจนะคะ ไม่แนะนำให้ใจร้อนวู่วามแล้วก็รีบตัดสินเลย อย่างนั้นไม่ค่อยดีนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จน่ะสูง สูงมากในหน้าที่การงานในธุรกิจ แม้แต่ หน้าที่การงานคุณก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งด้วยขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงที่ใหญ่โตมากขึ้นด้วยนะคะ ธุรกิจธุรกิจก็มีโอกาสที่จะขยับขยายนะคะ สร้างผลกำไร มากมายเข้ามาหาคุณนะคะ ช่วงนี้เรื่องการเงิน คุณต้องลำบากหน่อย ลำบากในที่นี้หมายถึงว่าคุณต้องหาต้องพึ่งตัวเอง คุณพึ่งคนอื่นไม่ได้นะคะ เรื่องการเงินชาวราศีธนูนะคะ การเงินเนี่ยคุณต้องหามาได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณอาจจะต้องลำบากเหน็ดเหนื่อยกับหน้าที่การงานหรือธุรกิจถึงจะมีเงินเข้ามา แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ มันจะลำบากแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะแค่ช่วงนี้เท่านั้นที่คุณจะลำบากนะคะหรือบางคนก็อาจจะมีเงินเข้ามาอยู่แต่ยังไม่ได้มากเท่าที่ควรนะคะอาจจะมีเข้ามาเรื่อยๆแต่ยังไม่ได้มากไม่ได้เป็นก้อนไม่ได้มากมาย ไม่ได้เข้ามาจนให้คุณเหลือเก็บเหลือใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากบอกว่าเรื่องงานเรื่องงานกับเรื่องธุรกิจนะชาวราศีธนู ใจเย็น อดทนใจเย็นอดทนนะคะคือคุณต้องหาเวลาไปคิดทบทวนเรื่องที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆในหน้าที่การงานหรือธุรกิจ คุณจะตัดสินใจอะไรก็ตามคุณอย่าใช้ความวู่วามอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจแล้วก็อย่าใจร้อน คือคุณไปคุยงานวันนี้คุณไปคุยธุรกิจวันนี้คุณถูกใจปุ๊บคุณตัดสินใจทำสัญญาทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่แนะนำนะคะ คุณกลับมาคิดทบทวนที่บ้านให้ดีก่อนก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรนะคะ คุณต้องดูก่อนว่างานนั้นมันมีผลกระทบอะไรบ้างธุรกิจ ที่คุณจะลงทุน ทำไปมันมีความเสี่ยงขนาดไหนนะคะอยากให้ชาวราศีธนูพิจารณาให้ดีนะคะ คือเรื่องหน้าที่การงานคุณต้องต่อสู้คุณต้องต่อสู้ทุกรูปแบบด้วยนะคะคุณต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มันได้ให้มันประสบความสำเร็จให้มันไปถึงเป้าหมายที่คุณตั้งไว้คุณต้องต่อสู้คุณต้องดิ้นรนทุกรูปแบบนะคะแต่อยากจะบอกแค่ว่าทำ ทำในสิ่งที่มันถูกต้องตามศีลธรรมและตามกฎหมายอย่าไปต่อสู้หรือทำในสิ่งที่มันผิดกฎหมายผิดศีลธรรมออกเทาๆดำๆอันเนี้ย พฤติกรรมที่มันเสี่ยงอะไรที่มันไม่ดีอ่ะไม่อยากให้ทำนะคะไม่อยากให้ทำนะคะให้ทำในทางที่มันถูกต้องตามหลักศีลธรรมและก็ตามหลักกฎหมายจะดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าคุณเมื่อไหร่ที่คุณไปทำอะไรก็ตามที่มันเทาเทาเทาดำดำมันผิดกฎหมายผิดศีลธรรมมันมีโอกาสที่จะย้อนย้อนกลับมาหาชีวิตคุณนะคะผลของการกระทำนั้นมันจะย้อนกลับมาหาของคุณชีวิตคุณนะคะจะมากหรือน้อยตอบไม่ได้นะคะอยากให้ดีอยากให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องตาม กฎหมายตามหลักศีลธรรมดีที่สุดนะคะชัยชนะรอคุณอยู่แน่นอนชาวราศีธนูนะคะชัยชนะความสำเร็จรอคุณอยู่แน่นอนแต่คุณต้อง อดทน แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้นะคะอดทนแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้แต่อย่าใจร้อน คุณอย่าใจร้อนเกินไปนะคะอะไรที่คุณรู้สึกมันไม่ค่อยแน่ใจทำแม่งทำแม่ง คุณควรยับยั้งชั่งใจนะคะแล้วก็ยับยั้งความคิดสักนิดนึงนะคะชาวราศีธนูช่วงนี้แค่เตือนเรื่อง ความใจร้อนแค่นั้นนะคะอย่าตัดสินใจอะไรผีผามนะคะ เรื่องการงานธุรกิจการเงินแม้แต่ความรักก็เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดีนะคะไปได้ด้วยดีนะคะมีหุ้นถ้าอยากให้ดีนะคะถ้าทำธุรกิจมีหุ้นส่วนก็มีได้ค่ะแต่ คุณต้องทำสัญญาอะไรที่มันเกี่ยวกับหุ้นส่วนคุณให้เป็นลายลักษณ์อักษรให้ชัดเจนให้ถูกต้องตามหลักกฎหมายนะคะ อย่าคุยกันปากเปล่าอย่าพูดกันปากเปล่าเพราะว่าถึงเวลามามันจะมีปัญหาตามมาเยอะแน่นอนนะคะอยากให้คุณลงลายลักษณ์อักษรอะไรกันเลยไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไรกับ หุ้นส่วนเซ็นสัญญาร่วมกับหุ้นส่วนข้อตกลงทางธุรกิจหรือทางหน้าที่การงานโปรเจกต์อะไรก็ตาม ต้องคุยต้องเคลียร์กันให้ชัดเจนให้ทำเป็นลายลักษณ์อักษรเซ็นรับทราบทั้งสองฝ่ายให้ทำถูกตามต้องตามหลักกฎหมายจะดีที่สุดนะคะ จะดีที่สุดนะคะ ชาวราศีธนูนะคะเสร็จแล้วเมื่อคุณ ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางนะคะ เงินทองมันก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะมันจะเข้ามาแบบ เข้ามาหาคุณตามตาม จะบอกว่าไงคืออะไรก็ตามที่คุณทำถูกต้องตามหลักศีลธรรมตามกฎหมายมันก็จะเข้ามาถูกต้องแต่ถ้าอะไรที่คุณทำเข้ามาไม่ถูกต้องมันก็จะมีผลกระทบ เปลี่ยนเป็นคลื่นกระทบกันไปเรื่อยๆนะคะไม่อยากให้ทำนะชาวราศีธนูจะตัดสินใจอะไรจะทำอะไรนะคะให้ถูกต้องตามหลักกฎหมายตามหลักศีลธรรมอย่านอกกรอบ คือนอกกรอบได้นะคะแต่มันต้องดูว่านอกกรอบในทางเนี้ยมันผิดกฎหมายผิดศีลธรรมมันเทาๆดำๆไหม อะไรก็ตามที่เสี่ยงที่เสี่ยงเป็นพฤติกรรมที่มัน สิ่งเสี่ยงนะคะไม่ค่อยอยากให้ชาวราศีธนูทำนะคะธุรกิจการงานนะคะถ้าคุณหาหุ้นส่วนได้คุณจะดีมากนะคะธุรกิจคุณจะก้าวหน้าเร็วถ้าคุณมีหุ้นส่วนนะคะ หรือมีหน้าที่การงานโปรเจกต์โครงการอะไรก็ตามพยายามหาหุ้นส่วนคนมาช่วยนะคะจะดีที่สุดนะคะแต่ก็ระวังระวังจะทำอะไรจะเซ็นสัญญาตกลงอะไรกันยังไงห้ามพูดปากเปล่าเด็ดขาด นะคะต้องลงเป็นลายลักษณ์อักษร ให้ชัดเจนให้รับทราบกันทั้งสองฝ่ายให้ถูกต้องตามหลักกฎหมายจะดีที่สุด ปัญหาต่างๆที่มันจะเข้ามาทีหลังมันจะน้อยและก็เบาบางนะคะ คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแน่นอนเลื่อนเงินเดือนธุรกิจคุณมีโอกาสขยับขยายแน่นอนนะคะหรือถ้าใครไม่ได้มองเรื่องที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนเงินเดือนไม่มีโอกาสคุณมองหารายได้พิเศษเพิ่มมองหาธุรกิจค้าขายเล็กๆน้อยๆนะคะทำวันช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ตอนเย็นหรือหลังเลิกงานสัก สองสาม วันเพิ่มต่อสัปดาห์ คุณลองมองดูนะคะเพื่อหารายได้ ให้เงินมันเข้ามามากขึ้นนะคะเปิดช่องทางคือสมัยเนี้ยทุกวันเนี้ยน้อยอะที่คนที่เขาจะทำงานทางเดียวน้อยนะคะน้อยน้อยมากที่คนจะทำอาชีพทำอย่างเดียวหารายได้เพียงทางเดียวส่วนมากเขาจะหารายได้เสริมเพิ่มที่สองที่สามกันนะคะถ้ามีโอกาสทำเลยค่ะไม่ต้องกลัวเหน็ดเหนื่อยนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดตั้งใจทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะอ่ะต่อไปเข้าสู่เรื่องความรัก คนมีคู่กับคนที่แต่งงานแล้ว อย่าคิดจับปลาสองมือนะคะอย่าทำอะไรก็ตามที่มันเป็นการผิดศีลข้อสาม ไม่แนะนำไม่แนะนำนะคะจากที่ธุรกิจการงานคุณกำลังเริ่มคลี่คลายและก็เริ่มไปในทิศทางที่ดีเมื่อไหร่ที่คุณผิดศีลข้อสามคุณชีวิตคุณจะดึงสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผิดศีลข้อสามคุณเหมือนคุณจะดึงเจ้ากรรมนายเวรกลับมาสิ่งไม่ดีต่างๆเข้ามาเปิดประตูให้สิ่งดีๆสิ่งไม่ดีต่างๆเข้ามาในชีวิตไม่แนะนำให้ทำนะคะไม่แนะนำห้ามทำเด็ดขาดดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่านะคะเรื่องความรักคนที่มีคู่แล้วก็คนที่แต่งงานแล้วนะคะส่วนคู่ไหนที่ไม่ได้มีปัญหามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ความสัมพันธ์อะไรที่มันเร็วๆฉาบฉวยไม่แนะนำให้คุณเข้าไปยุ่งนะชาวราศีธนูมีโอกาสที่เขาอาจจะแค่มา เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างกับคุณนะคะความสัมพันธ์ที่มันฉาบฉวยไม่ว่าคนโสดคนโสดด้วยก็ตามนะคะความสัมพันธ์ที่มันฉาบฉวยที่มัน เข้ามาแบบกระทันหันแล้วมันเหมือนเป็นการเร่งรัดอะไรเรามากเกินไปไม่แนะนำถอยออกมานะคะถ้าคุณรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจในเรื่องความสัมพันธ์คุณต้องถอยออกมาคุณต้องกล้าปฏิเสธคุณต้องกล้าคุยต้องกล้าบอกเขา คือถ้ามันไม่ใช่อ่ะถ้ามันไม่ใช่คนของเรายังไงมันก็จบ มันก็จบนะคะถ้าไม่ได้ทำบุญทำกุศลร่วมกันมายังไงมันก็จบมันก็ไปต่อยากนะคะถ้าคุณฝืนเหมือนคุณไปทำให้ตัวเองให้ทุกข์ทรมาน นะคะเหมือนคุณ ถ้าคุณฝืนเหมือนคุณเป็นการไปดึงเจ้ากรรมนายเวรไว้นะคะไม่แนะนำให้ฝืนนะคะอะไรที่มันไม่ใช่ต้องปล่อยไป มองหาความสุขให้กับตัวเองให้ได้นะคะใช้ชีวิตกับตัวเองให้มีความสุขมีความสุขด้วยตัวเองมีความสุขด้วยหน้าที่การงานธุรกิจแล้วก็ครอบครัวที่อยู่ข้างหลังพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ มีความสุขกับสิ่งเหล่านี้ดีกว่าที่คุณจะไปทุกข์ทรมานเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะถ้ามันถึงเวลาของมันมันก็จะมาถ้ามันไม่ใช่มันก็จะไปหรือมันก็จะดึงกันไม่อยู่อย่ารั้นนะคะอย่ารั้นให้มันทรมานหรือเจ็บปวดกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ถ้ามันไม่ใช่ปล่อยไปดีกว่านะคะเรื่องความรักของชาวราศีธนูนะคะแต่ถ้ามันใช่ มันก็จะอยู่นะคะคู่ไหนที่ไม่มีปัญหาความสัมพันธ์ก็จะพัฒนาไปได้ด้วยดีแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะคะคนโสดคนโสดนะคะ คนโสด คุณมีโอกาสมีทั้งคนดีและคนไม่ดีเข้ามาคุณต้องเลือกให้ดีๆนะคะชาวราศีธนูคนโสดคนที่จะเข้ามาคุณต้องมองดีๆเขามีคู่อยู่หรือเปล่า เขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรกับเราหรือเปล่านะคะมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีเข้ามาคุณต้องมองให้ดีๆตัดสินใจให้ดีๆใช้เวลานะคะ ดูการกระทำดูพฤติกรรมเขานะคะอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้สิ่งที่เขาพูดปลอบประโลมเราเพื่อให้เราโน้มน้าวไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่แนะนำต้องมีสติต้องมีสตินะคะเรื่องความรักอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอย่าใช้ความรู้สึกใช้สมองคิดพิจารณาให้ดีนะคะเลือกคนที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตนะคะ สำหรับคนโสดสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีธนูโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ